สวัสดีครับผมพลายผมพลายแก้วปิยบุตรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทานเนื้อย่างโพนยางคำนะครับ วันนี้ผมใช้ซอสญี่ปุ่นด้วยนะฮะอันเนี้ยลองเปลี่ยนบรรยากาศเป็นซอสญี่ปุ่นปิ้งย่างแบบญี่ปุ่นจำผมจำยี่ห้อนี้ได้เคยทานที่ญี่ปุ่นนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันเลยให้ไม่เสียเวลานะครับ อ่า นี่นะครับ มันติดหน่อยนะฮะเดี๋ยวก่อน เอออันนี้เอาออกได้อันนี้ ผมผมผมมาจิ้มก่อนคลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าคลุกเคล้าชุ่มชุ่มให้มันชุ่มชุ่มนะครับนะฮะนะฮะชุ่ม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 แล้วก็ ย่างนะฮะ ย่างนะฮะอันนี้ เออเออ อะไรมันตัดนะฮะเนี่ย เมื่อกี้ร้อนชาเลย นะฮะ ชับ เมื่อกี้ปรับแล้วเดี๋ยว อ่านะครับท่านผู้ชมฮะ เอ้ยเมื่อกี้เราปรับเราปรับร้อนแล้วนะเดี๋ยวกัน แชบนะฮะเดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะฮะเมื่อกี้มันร้อนมากเลยปรับลงมาเอาเลยมาคงตัดนะฮะ แชบ เอ้ย โอ้ยแต่มันแต่เมื่อกี้ฉายแล้วเนี่ย อ่ะ งั้น เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับลงนะเวลาที่มันตัด ถ้าเป็นเนื้อไม่ต้องสุกมากก็จะอร่อยนะฮะ นี่ครับลองเข้าปากนะครับสุกก็ยังหวานเดี๋ยว มืดๆนะมองไม่ค่อยเห็นนะโอเคเดี๋ยว อืม รสชาติเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยครับท่านผู้ชมครับเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยครับ